สเปคของเครื่องนี้นะครับผมที่จบกันไปก็เป็น i7 Gen 13 นะครับ ไม่มี F นะครับ เป็นการ์ดจอ on board ด้วยนะครับ แต่เราใช้เป็นการ์ดจอแยกนะครับ เป็น RTX 4060 8 GB นะครับ กับ RAM 32 GB นะครับ เฮ้ยเพื่อนเกิดแล้วเพื่อนเกิดแล้วเพื่อนเกิดแล้ว
Oh shit! Oh my god!
If you go too far that way,
Sprint, motherfucker!
อุ้ยตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรไปแล้วน่ะ กระชอดกระชอด
I'm under fire!
ก็วันนี้จะเป็นเครื่อง Z Pro นะครับผมวันนี้ก็สเปคก็จะเป็น i7 Gen 13 นะครับ การ์ดจอก็ RTX 4060 8 GB นะครับ ก็มาดู frame rate กันได้นะครับ ว่ามันจะลื่นแค่ไหนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลอง test เกมแรกกันเลยนะครับ ดูว่า frame rate จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เราจะลื่นหรือเปล่านะครับ
Especially if you eat, like, at least for me, like some really spicy food. Just like that.
it's gonna give us like 5 seconds and then they're gonna start
นี่เรามาด่านอะไร
swarming us.
Really?
อุ้ยหุ่นยนต์เหรอเนี่ย
Yeah, or maybe just right away.
ลงมาก็ใส่เลย
<laughs>
Oh god!
โอ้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  God โอ้ God โอ้พระเจ้าโอ้อา
I was trying to do the fucking... Damn, you dead already? Oh.
อ่ะ
Oh, how did that get me? I went flying.
Alright. Well, this looks like a terrible fucking spot to stay at.
อุ้ย อุ้ย
Yeah, I definitely get back on the high ground instead.
แอบยิงตรงนี้ไม่ได้หรอก
I don't know. I feel pretty fucking exposed right now.
เฮ้ยทำไมมัน เยอะจังอะ ระเบิดไปกิน
<laughs>
ก็นั่นแหะสิ
Oh shit.
แบบสิ้นหวัง
Yeah, no, I'm getting back I'm getting inside the bunker.
สิ้นหวังมาก เฮ้ยมันมาแล้วไอ้ตัวนี้มาอีกแล้ว เพื่อนเพื่อนโอ้โห
Oh, Jesus fucking
เพื่อนไปแล้วเพื่อน
Too many
Christ.
ไม่อยู่แล้วโอ้โหโอ้โห
of them.
โอ้โห
I don't have any...
โอ้โหแต่ละ คน
There's fall damage?
<laughs> Yes, there's fall damage.
เอ้ยเอ้ย
What type of Halo gear is this?
แต่ละคนวิ่งหนีตายกันมาก
Oh,
ระเบิดสิระเบิดสิอู้ระเบิดยังไม่ตายอ่ะทำไมมันโหดจังอ่ะ
Alright. I gotta shoot them in the face. Just ran into my bullets.
แล้วเพื่อนไปไหนหมดอ่ะ เพื่อนช่วยด้วย
Oh my god, what the fuck just happened?
โอ้
I killed you.
โอ้
You just shoot me in the back of the head?
โอ้ โอ้
Oh no, <laughs> no, I threw a rocket.
เพื่อนตายอีกแล้ว เพื่อนตายอีกแล้ว เกมนี้ถือว่าภาพสวยเลยนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแต่สเปคคอมเราก็ เอาอยู่นะ frame rate ลื่นๆลูกกระสุนหมดลูก
You must get carried by your friends playing this game.
กระสุน หมด
I don't believe you play the game.
อันนี้เป็นภาพ high ด้วยนะครับ
It's hard.
เป็นภาพสูงแต่ผมลูกกระสุนหมดแล้วตอนเนี้ย
And I don't really play that. I don't
น่าจะไม่รอดแล้ว น่าจะไม่รอด แล้ว
The guy that I played with tonight.
Yeah, I can tell you're shooting teammates, killing them. I'm
ต้องไปเอาปืน เพื่อน
still waiting to be thrown back into the game.
<laughs> Oh, I thought I already threw you in.
You're
มันเหมือนให้รอ
gonna throw me right there.
reload อะไรสักอย่าง
<laughs> Land on him.
อะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยไม่กล้าเข้าไป
Oh, you can use it.
Oh, you did <laughs> on him.
Oh,
อุ้ยเพื่อนเกิดแล้วเพื่อนเกิดแล้วเพื่อนเกิดแล้ว
oh my god!
If you go too far that way,
Sprint, motherfucker!
โอ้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 
Let's try to creep around.
ถึงมีปืนพกผมก็สู้ตายครับบอกเลย
Oh, you can climb right here. Actually, I don't want to.
Oh yeah!
ก็สำหรับเกมนี้นะครับผมสเปคย้ำอีกทีนะครับสเปคของเราเป็น
Yeah! We did it!
i7 Gen 13 700 นะครับไม่มี
Oh!
F นะครับตัวนี้มีการ์ดจอ on board ด้วยนะครับแต่เราใช้การ์ดจอ RTX 4060 นะครับในการเล่นเกมนะครับผมแรมใช้เป็น32 GB นะครับ frame rate ก็ถ้าปรับต่ำมันจะอยู่ประมาณ100กว่านะครับบวก120อ่ะถึงเวลาบวกอะไรก็อยู่ประมาณ100นะครับแต่ถ้าเป็น High นะครับเป็นสูง frame rate ก็จะอยู่ประมาณ80 90นะครับประมาณนี้ครับ frame rate ก็ถือว่าลื่นนะครับสำหรับผม60ขึ้นไปก็โอเคแล้วนะครับผมว่าโอเคแล้วลื่นแล้ว เดี๋ยวเราลองไปเล่นเกมอื่นกันดูนะครับว่าจะ frame rate เป็นยังไงบ้างนะครับ frame rate เหรอตอนนี้200อ่ะ ตอนไม่ได้บวกอ่ะ อันนี้เป็นปรับภาพสูงนะครับผมเป็น CPU i7 73 นะครับแล้วก็อยู่กับการ์ดจอ RTX 4060 8 GB นะครับก็เล่นได้ frame rate ลื่นๆประมาณนี้เลย อาจจะตัวเล็กนิดนึงนะครับ มีใครมาลอยหลังเราหรือเปล่ามีใครมาลอยหลังหรือเปล่า เฮ้ยทำไมน้ำมันสวยจังอะ โอ้ภาพสวยนะเนี่ยไม่ได้เล่นนานเลย อุ้ยฟาร์มาร์ไม่ค่อยชอบเลย ต้องยิงระยะใกล้อะ แตกไปดิ เมื่อกี้มันยิงใครอยู่อะ แวงหลังก็แวงหลังโดดคอ วิ่งตกใจ ยิงไม่ได้หรอกไกลเกิน ต้องระยะนี้ ชอบน้ำมากเลยสวยมากเลยครับภาพ frame rate ก็100บวกนะครับลื่นๆนะครับสเปคนี้ i7 กับ 4060 นะครับ i7 73 นะครับ ไม่มีใครมาข้างหลังเราเลย ไม่มีเลยเงียบกริบ เล็งใครอยู่เหรอเล็งใครอยู่เหรอไหนขอดูซิเล็งใครไม่เห็นมีใครเลย <laughs> พอใส่ลูกเราชอบเดินมากัน เฮ้ยใจเย็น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  โอ้เจอรอยหลัง เฮ้ย เออทำครูไพบูลย์มากเลย อันนี้ครูไพบูลย์มาเล่นเคาน์เตอร์นะเนี่ย โอ้โหยังไม่เกิด ได้ ขอหามุมก่อน เดี๋ยว20 วิเปิดเลยแล้วกัน หามุมก่อนหามุมก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอคน โอ้ไม่ตาย ไม่ตายไม่ตายไม่ตายนี่ไม่ตายไม่ตาย ก็อันนี้เราปรับภาพสูงไว้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับผมอันนี้ก็จบแล้วครับผมปล่อยเขายิงเลยครับยังไงก็ได้ที่3ก็ตอนนี้เราอยู่ที่เกม Spider-Man นะครับผมตอนนี้ frame rate อยู่ที่263นะครับ200บวกเลย เข้าเกมปุ๊บ200เลยครับ เราเคลมไว้ก่อนเลยว่า frame rate เราสูง อันนี้ปรับภาพ 4K เอ้ยปรับภาพ 2K นะครับวันนี้ไม่ใช่ 4K นะ เพราะว่าจอเราก็ 2K ก็ชัดแจ๋วแล้วครับ แล้วก็ปรับเป็น Ultra Performance เลยนะครับในนี้
ไกลจริง
<laughs> จะถึงแล้วเอาไมโครเวฟมันไกลยังไง quest ไกลมาก ตึกไม่เห็นมีคนอยู่เลยอะ ลองเดินบนถนนบ้างดิ สวัสดีครับสวัสดี ครับไกลมากเลยนะเนี่ย ให้ผมทำอะไรให้ลงไปในท่อเหรอ ให้ทำอะไรกับท่อ แอบตรงนี้ก็ได้แอบตรงนี้แอบตรงนี้แอบตรงนี้ มีใครเห็นแน่นอนนี่ไงมันไปแล้วนี่ไม่มีใครเห็น
All right, enough of the cheap knockoff Spider-Man
โอเคครับวิ่งตามต่อ อุ้ยมันเห็นเหรอหรือไง
ๆ
<laughs> มันไม่มีใครรู้ครับว่าเราเป็นสไปเดอร์แมนใครจะไปรู้ไม่เห็นมีใครสงสัยเลยเนี่ย ใช่เนี่ยไม่ แตกต่างกับเขาตรงไหนเนี่ยเหมือนกันเลยอ่ะ เดี๋ยวเราไปลอง test เกมอื่นดีกว่านะครับผมเกมนี้ไม่ค่อยถนัดเลยมันให้ทำอะไรก็ไม่รู้อะ โอเค แค่เราเดินไปเดินมาก็รู้ว่า frame rate พุ่งๆนะครับเกมนี้อันนี้เรามาเล่นเกม Cyberpunk นะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ SPEC ที่เล่นเกมนี้นะก็เป็น i7 Gen 13 นะครับเป็นตัวที่ไม่มี F นะครับมีการ์ดกราฟิก on board นะครับแต่เราใช้การ์ดจอในการเล่นนะครับเป็นการ์ดจอ RTX 4060 8GB นะครับผม แรมใช้เป็น 32 GB นะครับเหลือๆเลย
Anyhow, I got a date.
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
Me and Miss D.
You don't say.
She's so sweet.
ไปหลบชนนะลุง
Really gets me, you know?
เราต้องทำแบบใน หนังครับผมลงมาล่อฆ่าเลยอย่าไปรอช้า
Yeah, this is it. Come on, V. Find me once Vic wakes up. We'll hash out what Dex is cooking.
โอ้โหมันน่าจะใส่เครื่องจักรกลนี้เนี่ย โอ้มันเร็วมากเลยนะ
Make moves, chica.
เพื่อนเราไม่มีเลยเหรอเนี่ย อุ้ยตายแล้ว ทำไมมันเยอะจังอะ ใครมาเล็งวะ โอ้โหตาย ตายอีกแล้ว มันใช้ skill ยังไงวะเนี่ย อ๋อเรารอบฆ่าได้เราไม่ต้อง ยิงตั้งนาน
Checking them out?
Nah, chum of mine used to work here, that's all.
Oh, yeah?
โอเคนะครับก็ ประมาณนี้นะครับก็อัปเกรดแขนเรียบร้อยอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว
V, listen.
นะ
I've got this delicate matter.
เดี๋ยวเรา save ตรงนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวไปลองอีกเกมนึง
That's why I called you.
นะครับน่าจะเป็นเกม
The number of cyber-psycho attacks in the city is on the rise.
สุดท้าย แล้วที่จะเล่นในวันนี้นะครับ ผม
Now, that's probably not news to you, but this
เฮ้ยใจเย็น ใจเย็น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 ตำรวจใจเย็นตำรวจใจเย็นตำรวจผมไม่ได้เปิดศึกผมไม่ได้เปิดศึก
Can't talk right now.
แล้วมาปิดร้านด้วยไม่ให้เข้าร้านด้วย โอเคนะครับเจอกันนะครับผม กับเกมต่อไปนะครับ เรามาเล่น VALORANT กันต่อนะครับเกมสุดท้ายแล้วของวันนี้นะครับผม กราฟิก เราปรับสูงครับวันนี้ปรับสูงหมดเลย เฟรมปาไป200กว่าแล้วครับ นี่
On target.
เอ้าอะไรอะยิงไม่โดนปืนเป็นไรอะ เพื่อนเปิดเลยเพื่อนเปิดเลย มันเห็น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  อุ้ยตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรไปแล้วน่ะ กระชอตกระชอต มันเห็นแล้วมันเห็นแล้วลงก่อนเพื่อนลงก่อนมันเห็นแล้ว
Scanning ahead.
วึง วึง โอ้โห ออกมาออกมาดิออกมาดิออกมาดิ headshot headshot
Taken out.
Headshot headshot ไปสาม เอ้ยเดินดิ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  ไม่ตาย
Defeated.
อุ้ยชนะ โอเคนะครับสำหรับ เครื่องนี้นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนะครับผมสเปคของเครื่องนี้นะครับผมที่จบกันไปก็เป็น i7 Gen 13 นะครับไม่มี F นะครับเป็นการ์ดจอ on board ด้วยนะครับแต่เราใช้เป็นการ์ดจอแยกนะครับเป็น RTX 4060 8 GB นะครับกับ RAM 32 GB นะครับ M.2 500 GB frame rate ก็ตามที่เห็นเลยนะครับ100บวกๆนะครับเล่นเกมลื่นๆเลยจบกันไปแล้วนะครับผมก็ฝาก Bonmecom2 ด้วยนะครับผมวันนี้ไม่ใช่พี่บอลไลท์นะครับผมเป็นช่างนะครับ ประกอบเองเล่นเองเลยนะครับ วันนี้ เพจของเรานะครับ Bonm นะครับ แล้วก็ TikTok นะครับ ทุกช่องทางนะครับ YouTube ด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ